ครับสำหรับตัว iPhone Air นะครับ หลายคนก็ใช้งานคู่กับ แท่นชาร์จ MagSafe หรือว่าตัวที่วางแบบแม่เหล็ก MagSafe ต่างๆ ก็อาจจะกังวลรอยเมื่อเราสัมผัสนะครับ ไม่ว่าจะเกิดรอยยากนะครับ แต่หลายคนก็กังวลเวลาใช้ไปนานๆนะครับ การติดฟิล์มด้านหลังก็ถือว่าตอบโจทย์นะครับ ตัวนี้ฟิล์มด้านหลังที่แถมมากับตัวฟิล์ม กระจกกันรอยของ iFilm นะครับ ก็โอเคเลยนะครับ อย่างเช่นเราใช้ตัวสายชาร์จ MagSafe นะครับ ประกบด้านหลังนะครับ อยากให้ดูนะครับ หลายคนใช้ MagSafe นะครับในการชาร์จนะครับ เวลาประกบนานๆนะครับ หลายคนอาจจะกังวลในส่วนของ คราบหรือว่ารอยนะครับ การใช้ฟิล์ม ติดด้านหลังลักษณะนี้ก็ถือว่าตอบโจทย์เช่นเดียวกันนะครับ นะครับ ก็เป็นตัวเลือกนะครับ สำหรับการเลือกฟิล์มกระจกกันรอยแล้วก็แถมตัวฟิล์มด้านหลังนะครับของ iFilm ก็ตอบโจทย์นะครับ แต่ไม่แน่ใจว่าจะแถมตลอดหรือเปล่านะครับสำหรับฟิล์มหลัง ยังไงก็ลองสอบถามร้านดูนะครับ ที่เราซื้อมา ก็แถมอยู่นะครับ